เมืองไทยของเรายังมีอีกหลายจังหวัดที่งดงามน่าค้นหา และเต็มไปด้วยเสน่ห์เฉพาะตัว ซีรีส์เมืองรองที่ต้องไป จากช่องเที่ยว Touch จึงเกิดขึ้น เพื่อชวนทุกคนออกไปเดินทางไปรู้จักเมืองรองทั่วไทย วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยจังหวัดบึงกาฬ ดินแดนเหนือสุดของภาคอีสาน เมืองที่มีทั้งภูเขาน้ำตก แม่น้ำโขง และวิถีชีวิตเรียบง่าย จากกรุงเทพเราใช้เวลาเดินทางประมาณ 10 ชั่วโมง โดยขับรถผ่านจังหวัดนครราชสีมา ขอนแก่น ไปต่อสู่บึงกาฬ แต่หากต้องการเดินทางแบบสะดวกสบายก็สามารถนั่งเครื่องไปลงที่สนามบินอุดร แล้วต่อรถเช่าหรือรถทัวร์อีกประมาณ 3 ชั่วโมงก็ได้ ภูทอกคือแลนด์มาร์คที่ต้องไปสักครั้งในชีวิต เป็นภูเขาหินทรายสูง มีสะพานไม้ทอดรอบภู7 ชั้น จากด้านบนสามารถมองเห็นเมืองได้ทั้งเมือง ยามเช้าหมอกบางๆลอยคอรอบภูเขา เหมาะสำหรับสายธรรมชาติและผู้ที่ชอบความสงบ ภูลังกาคืออีกจุดชมวิวที่สวยที่สุดในบึงกาฬ อยู่ในเขตอำเภอบึงโขงหลงเป็นจุดชมทะเลหมอกที่ขึ้นชื่อ ที่นี่ประดิษฐานพระธาตุภูลังกาอยู่ด้านบน มีจุดชมวิวผาหัวช้างที่มองเห็นแม่น้ำโขงจากมุมสูงได้อย่างสวยงาม เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัว เป็นที่ตั้งของน้ำตกเจ็ดสี ป่าดิบเขาอุดมสมบูรณ์แห่งบึงกาฬที่ซ่อนน้ำตกสุดสวยงาม น้ำใสไหลลดหลั่งลงบนหินสีชมพู ที่นี่เป็นที่อยู่ของสัตว์ป่ามากมายหลากหลาย เหมาะกับคนที่รักการเดินป่าและศึกษาธรรมชาติอย่างยิ่ง สาบน้ำจืดที่ได้ฉายาว่าทะเลอีสาน บึงโขงหลง ยามน้ำลดในฤดูหนาวจะปรากฏหาดทรายกว้าง ให้เดินเล่นชมวิวฝั่งโขง เหมาะกับการพักผ่อนถ่ายรูป ล่องเรือชมพระอาทิตย์ตกดิน แก่งอาฮง จุดที่ลึกที่สุดของแม่น้ำโขง และยังเป็นจุดที่ชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นทางขึ้นของพญานาค บริเวณใกล้กันมีวัดอาฮงศิลาวาสที่เงียบสงบสวยงาม ด้วยโบสถ์หินอ่อนและพระพุทธรูปองค์ใหญ่ หนองกุดทิงใหญ่ พื้นที่ชุ่มน้ำที่อุดมสมบูรณ์ มีพืชน้ำนกนานาพันธุ์ และควายน้ำเดินเล่นริมหนอง เหมาะสำหรับการล่องเรือดูนกและพักผ่อนรับลมเย็นในยามเย็นๆ เดินทางมาไกลต้องลองเมนูปลาน้ำโขง ต้มยำปลา ปลาร้าทรงเครื่อง ปลาส้มเนื้อนุ่ม ส่วนใครชอบของทานเล่นก็ต้องลองลูกหยียักษ์เชื่อม และลืมเสียไม่ได้ไวน์มะแมบ ของดีโอท็อปของจังหวัดก่อนกลับ ต้องซื้อของไปฝากคนที่รักและเคารพ ของฝากที่นิยมของจังหวัดบึงกาฬคือผ้าขาวม้า ผ้ามัดหมี่ ผ้าดารานาคีจากกลุ่มทอผ้าบ้านสะงอ ผ้าดารานาคีมีจุดเด่นคือย้อมด้วยโคลนพันปีจากแม่น้ำโขง อีกหนึ่งอย่างที่ต้องลองและเอากลับไป ฟักทองพันธุ์บึงกาฬ ผลเล็กเนื้อหวานมัน กระติบข้าวเหนียวที่สานอย่างปราณีต จังหวัดเล็กๆริมฝั่งโขงแห่งนี้เต็มไปด้วยธรรมชาติและวัฒนธรรม ใครยังไม่เคยมาบอกเลยว่าต้องมาสักครั้ง ผมเองได้ไปมาแล้ว ขอบอกเลยว่าที่นี่ไม่ได้รองอย่างที่คิด สวยงามและมีทุกอย่างมากมาย ผมต้องขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ระหว่างเล่าหากผมผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ บึงกาฬรอคุณอยู่